สวัสดีครับทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Powmr รุ่นใหม่นะครับ ที่ปุ่ม on off อยู่ตรงกลางนี้นะครับ เครื่องนี้เป็นของคุณสันติพงศ์ครับ สันติพงศ์จังหวัดลพบุรีอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ Powmr Model name POW HVM หกจุดสองเค Pro ครับตัวนี้รุ่น Pro ดูฟิลเตอร์ด้านข้างนะครับ ก็แกะง่ายๆครับ มีน็อตแค่ตัวเดียวแล้วก็แงะออกมาครับ ก็ดูแลเรื่องฝุ่นด้วยนะครับ ถ้าฝุ่นเยอะก็แกะออกมาล้างทำความสะอาดเป่าฝุ่นมันครับ เพื่อทนุถนอมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดจะได้อยู่กับเราไปนานๆครับ แล้วก็เครื่องนี้นะครับ มีจุดต่อหลายจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตคอมพอร์ต บี เอ็ม เอส นะครับเบรกเกอร์ AC in นะครับ เครื่องนี้มี AC input อยู่ สอง input นะครับ input หนึ่ง กับ input สอง output หนึ่ง output สอง แบตเตอรี่ครับแผงโซลาร์เซลล์มีอยู่ หนึ่ง เอ็ม พี พี ที นะครับ อาการเครื่องนี้เงียบครับ จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องได้ครับ ไม่มีอาการช็อตใดๆ แต่เปิดเครื่องไม่ติด กลายเป็นว่าต้องแกะนะครับ แกะแล้วก็เจออาการเสียนะครับ ภาค switching ของแบตเตอรี่ครับ ภาค switching main นะครับ ต้นเหตุมาจาก switching ของ Boost Buck Converter ที่อยู่ด้านบนนะครับของภาค charger นี่แหละครับ ที่ทำให้ switching main มันไหม้ครับ เราก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดู อันดับแรกนะครับ ก็จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยนะครับเบรกเกอร์ที่ใช้ก็ เอ็ม ซี ซี บี ครับ แบตเตอรี่ที่ใช้ก็เป็น เอ็น เอ็ม ซี สองร้อยห้าสิบ แอมป์ครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้นะครับ ตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับ ผมเอา switching high volt ทดสอบแทนนะครับ ผมต่อที่ Input หนึ่ง ครับ กับ Output หนึ่ง ครับ เพื่อทดสอบโหลด ก็ไม่ได้ไป modify อะไรมันนะครับ ก็แก้ไขให้เครื่องมันทำงานได้ครับ ก็จะทดสอบโหลดให้พอรู้ว่าเครื่องมันใช้งานได้แล้วนะครับ เปิดสวิตช์ power ค้างไว้นะครับ เมื่อมีเสียงตีดนะครับ ก็เปิดเครื่องได้เลยครับ ปล่อยมือได้เลยครับ ฟังเสียงรีเลย์นะครับ ตอนนี้มีโหลดรออยู่ที่เกือบ ห้าร้อย วัตต์ครับ มาดูที่หน้าจอครับ เครื่องติดแล้ว ดูที่หน้าจอครับ AC input ครับเป็น ศูนย์ โวลต์ครับ แต่ AC output อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ มีไฟจากแบตเตอรี่นะครับ เข้าเครื่องแปลงออกมาเป็นไฟ AC เพื่อไปใช้งานนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ แค่แตะๆเครื่องก็ทำงานนะครับ เอาละผมจะจ่ายไฟ AC in เข้าเครื่องครับ ดูสัญลักษณ์ utility เป็นรูปวงกลมครับ เดี๋ยวจะขึ้นมาเสียงรีเลย์ดังแตกหนึ่งครั้งครับ นี่มาแล้ว เมื่อสัญลักษณ์ utility นิ่งนะครับ แปลว่าเครื่องมันรู้แล้วครับว่ามีไฟจาก เอ ซี เข้าเครื่อง แต่จะไม่แสดงหน้าแรกนะครับ ดูนะครับ จะแสดงหน้าที่สามอันนี้ไฟบ้านผมนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ นี่คือ เอ ซี in อันนี้คือฝั่งติดท้ายนะครับ จี ที น่าจะใช่นะครับ พอดีไม่มีคู่มือครับ เครื่องนี้ไม่ได้เปิด on grid ไว้นะครับ ปิด on grid แล้วก็รุ่นนี้เวลาจะเปิดใช้งาน on grid ต้องใส่รหัสอะไรด้วยนะครับ กดดูหน้าที่สองครับ หน้าที่สาม หน้าที่สี่ หน้าที่ห้า หน้าที่หก หน้าที่เจ็ด หน้าที่แปด หน้าที่เก้า หน้าที่สิบ หน้าที่สิบเป็นแรงดันของแบตเตอรี่นะครับ หน้าที่สิบเอ็ดครับ เป็นความถี่ด้าน เอ ซี output นะครับ สิบสอง นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์กับโหลดที่ใช้งาน หน้า สิบสาม นะครับ เป็นโหลดที่ใช้งานนะครับ แสดงเป็น วี เอ หน้า สิบสี่ นะครับ แสดงเป็นวัตต์ สิบห้า แสดงกระแสที่กินไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมปิดโหลดก่อนนะครับ เรามาดูว่าภาค charger ใช้งานได้ไหมครับ ดูหน้านี้อ่าผมจ่ายไฟจากแผงจาก switching ครับ เข้าด้านแผงครับที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ดี ซี เดี๋ยวฟังเสียงเตือนครับ เมื่อมีเสียงเตือนนะครับ ก็จะมีลูกศรครับ เห็นว่าไฟจากแผงนะครับ เข้าเครื่องชี้ลงแบตครับแปลว่ามีการชาร์จครับ ตั้งชาร์จเต็มไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ไฟจากแผงนะครับมาที่ หกจุดสี่ แอมป์ ผมตั้งชาร์จไว้ที่ ยี่สิบ ก่อนนะครับ เพราะว่าเราใช้ switching นะครับ ก็ให้พอรู้ มันก็จะมีบวกลบอยู่นะครับตั้งไว้ ยี่สิบ ก็จะชาร์จอยู่ที่ สิบเจ็ด แอมป์ นิ่งๆนะครับ ที่ เก้าร้อยหกสิบ วัตต์นะชาร์จลงแบตนะ charger ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ นะครับ แค่นี้ก็เต็ม step ครับสำหรับการใช้งาน Inverter Hybrid ก็มีทั้ง เอ ซี in เอ ซี out แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เปิดเครื่องจ่ายโหลดได้ครับ ถือว่าไม่มีปัญหาครับ นี้ก็เปิดทิ้งไว้ได้สัก สาม ชั่วโมงนะครับ ไม่เจอปัญหาใดๆนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ พร้อมที่จะจัดส่งคุณลูกค้าครับสำหรับเครื่องนี้ Inverter Hybrid ครับ ผมทดสอบโหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ ดูนะครับ โหลด หนึ่งพันเก้าร้อย อยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ กินกระแสแบตเตอรี่ สี่สิบเอ็ด แอมป์ครับ อ่ะ ก็ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหากดปุ่มสวิตช์ power ค้างไว้ครับ เพื่อปิดการใช้งาน ปิดไฟในด้าน เอ ซี in ครับ เดี๋ยวเครื่องก็จะดับครับ อ่า เรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ